ก็จะหมุนหมุนหมุน
มาอยู่ขวาอีกคนหนึ่งครับ
ว้านี่เรารู้นะเนี่ยว่าเราหมุนไปทางนี้ พร้อมเพรียงกัน
มุมด้านล่างขึ้นไปอยู่ชั้น2กัน เดี๋ยวเราตามไปดู ข้างบนนี่ลมแรง นี่เป็นวิวข้างบน ก็เราเลือกทำเลที่นั่งตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวเอง ถ่ายไปหัวเรือด้านหน้าสวยกว่า
อากาศดีมาก แต่เสียดายไม่มีแดดเลย
ไงจะมาถ่ายเพิ่มให้อีก
ขออยู่ในเฟรมนิดนึง ล่องเรือนะคะวันนี้ ฟินมาก ตรงนี้ไม่ค่อยมีลมนะ
บนน้ำตกนะครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์ที่ เห็นไหมเอ่ย
ตก
ใช่เป็นทางน้ำ
ไป
ถือว่า
ไอออนทริปนะคะ
เย
ครบ
้ วิวด
สีบายๆครับวิวก็อย่างที่
สวยงาม กลับไปสต็อกโฮล์มเราไปพายนะ อ๋อ yes นะ
อันนี้เป็น
สรุปนี่คือเราผ่านช่องแคบที่สุด แต่น้ำมันน้อยไปหน่อยนะเจ้ อย่างบางอันน่ะที่
ลองดูนะครับอันนี้เป็น
เนาะ สวย จริงๆมันเคยมาไกลถึงสแกนดิเนเวีย
จริงเหรอ
ไม่มีละลำนะ ตกไหลขึ้นจากบนภูเขา
น้อง
ยืนนิ่งๆไว้ตรงนั้น
¿Quieres? ¿Quieres galleta? Hola.
วิวด้านนี้นะครับก็จะทำเป็น จะต้องมีการ จะบอกว่าสวย
Que sí, tengo una selfie. Mira qué chulo.
น้ำโฮมค่ะ
นี่คือบ้านพักนะครับ
กลิ่นโค่นไม้อ่ะ ก็ไม้ไง
เป็นบ้านไม้
ห้องน้ำไม่เก็บมาห้อง
มีครัวครับ
ไม่ใช่
ครัวค่ะมี
อุปกรณ์เครื่องครัวมีครบหมด
มีดนะคะเผื่อไม่ชอบใคร เครื่องล้างจานด้วยนะคะและนี้เข้าใจว่าเป็นตู้เย็น
อันนี้เตียง3 ฟุตนะเตียง3 ฟุตนะครับ
แล้วก็มีห้องนอนใหญ่
เดี๋ยวนะ
เลย
เหรอ
นะครับ ก็หน้าต่างก็จะเห็นวิวประมาณนี้ ครับห้องน้ำ
มันมีฝุ่นเหรอทำไมฉันรู้สึกว่าฉัน
ไม้เจ้เพราะดูจากสีแล้วอ่ะมีแมงมุมด้วยนะ
โอเค
ก็พอได้อยู่เนาะ
ข้างนอกก็บรรยากาศประมาณนี้
เดินเดินไปมาได้
ของ เมือง
เราจะไปกินข้าว
ก็จอดรถแล้วเดินข้ามไปเลยก็ได้
มัน ถ้าให้ไหว้ไอรอนแมนแบบนี้
สุด
นี่เลย เห็นแบบว่า เห็นเหว ก็เราว่ายในทะเล
น่าไหว้เนอะน้ำ
หน้าว่ายน้ำไอ้
ฝนตก
ถั่วต้ม ก็
ขึ้นรถไฟก็ได้
เช้าขึ้นกี่โมงนะรถไฟ
ก็ อ้าวก็วันนี้แกตื่นมาวิ่ง6 โมงกว่าไม่ใช่หรอ
ลองจักรยานซ้ายมือระวัง วิวด้านข้างครับ จ็อกกิ้งกัน
ไทยฟู้ดว่ะเจ้
แต่ว่า ร้านอาหารเยอะมากช็อป ก็เจอคนไทย
ออเดอร์ได้ นี่ก็เหมือนอาหารไทยเลยนะเนี่ย
โอ้ น่ากินมากครับเบอร์เกอร์ เสื้อตรงไม่แพงเดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อถ้าไม่แพงนะ
อะไรนะคะ นี่นะ
หน้าดำ
อยู่นอร์เวย์ก็มีนี่อะไรฝั่งตรงข้ามอ่ะ ไม่รู้ มีเรือด้วยนะ
ตรงนี้360สบาย
โอ้โหนะยิ้ม360มาตรงเนี้ย